โอ้
อ๋อ
จุ่มนี่
อืม
โอ้เห็ดผึ้งเขาจ้า นั่น คุณนะ ข้าวอีกจ้า คุณนะ โอ้ย
ขาก็บ่ถืกดอกพี่น้อง
แต่ขานี่พี่ ของขาลายนี่แม่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้มิวน้อยกะพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า ก็มาพบกันในวันที่ 23 เมษายน 2568 จ้าก็มาป่าเก่าป่าเดิมจ้าทางป่าบุญทลิกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นนำกันว่ามื้อนี้เฮาสิโซสิมานบ่เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้เดินทางเข้าป่าสองคนแต่พี่น้องทีมงานเพิ่นก็ไป
ต่างหากครับผม
แม่นจ้าเพิ่นไปต่างหากบ่แน่อาจสิพ้อกันก็ได้เนาะ
แม่นครับผม
ไปลุ้นนำกันจ้า
เลยครับผม
สองดอกแรกแหกหมานของเรา
แดงขาลายครับพี่น้อง
จ้าแดงขาลาย ดอกนี้ได้บ้าง หน่อยๆได้ละโอ้
ได้ปะ
อุ้ยนะบ่ได้เปื่อย
เปื่อยโอ้
มีสองดอก
พอครับพี่น้อง
กำลังเป็นตาหักเลย โอ
โอ้
้
จะจุ่มนี่
พี่
โอ้สามจุ่มครับพี่น้อง
จ้า สามจุ่ม
กำลังอันนี้
พี่ จุ่มนี่ โอ้
เป็นเงาๆเลยเนาะ
ย งามแห้ง พิษจะตั้งถึงอยากเห็นเนี่ยเนาะ
ใบตองอย่างน้าเนาะพี่น้อง
จ้า เดี๋ยวไปขาดกันเลย การ เปิดทุนกันเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยขันเป็นใหญ่กว่านี้จักหน่อยโอ้ย บ่ โอ้ยมือนี่
บ่หลุดบ่
ปาด แม่นจ้ะ
ย่างกลับมาจังเห็นพี่น้อง
จ้ะ
อยู่ไกลๆบ้านเขาเก็บของหันเลยติดกันเลย
พึ่งขมขาลายโอ้ย ไม่ดอกงามเลย ยังบ่จ้า เห็ดผึ้งเขาจ้า นั่น พอแล้ว มันเป็นตาหักแห้งจ้ะ ของแสบเนาะตะเกาะเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยเสือเพิ่น ผึ้งข้าวจ้า กำลังได้เก็บนำเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งเขาจ้า สองดอกนี่งามแฮง พุ่นนะ ขาขาวจั๊วแกงหวานหวานเด้อจ้ะ กับผึ้งเขาจ้า ตัวนี้ผึ้งเขาสีขาวผึ้งเขาใหญ่
แม่นครับผม
ข้าวอีกจ้า กำลังเหลือมเนาะแต่ว่าดินอยากแห้งจ้ะ
แม่นครับผม
ขอน นี่จ้ะอ๋อน้ำขอนกอแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดหยังเด้อพี่น้อง ที่เพิ่นว่าคือเห็ดน้ำมันเนาะตะกล่องเนาะแม่นบ่
แม่นครับผม
นี่จ้ะ นี่เพิ่นน่ะ แต่ดอกงามๆจ้ะ สองดอกสวยๆอีกแล้วจ้าเห็ดผึ้งข้าว จึ๊บ เอาคือออกบ่ได้แล้วก็
หาไม้ทับผมครับผม
ติดขอนค่ะเนาะ มื้อนี้ทีมแดงสีเลยจ้ะมารอเห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้งแดงขาลายก่อนเนาะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวสิลงกลับไปหาคือเก่าแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน และเห็ดผึ้งข้าว เนาะ พี่ตะก็ ข้างหลังเขา หวานจ้ะ ดอกเพิ่นบ่ม่วงเพราะว่าเพิ่นแห้งเนาะ
แปลก
พี่ พี่มาเพิ่นเขาก่อนค่ะ เพิ่นเขาจ้ะ ข้างหลังเลย ปกติสิดอกไงดอกงะ คือจังสิ ถ้าฝนพอ นี่เด้ นี่ดอก สีหมก ผึ้งหวานนี่ถ้าก็ที่ ดอกเพิ่น ผึ้งผมขาลายเพิ่น ปกตินี่ สามดอกก็ แกงอิ่ม ผึ้งหวาน ผึ้งข้าวอีกชนิดหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
พี่ดิ ผึ้งข้าวน้อยผึ้งข้าวคำจ้า เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
เป็นเพิงหยัง
เห็ดผึ้งคำ มาดูมาดู เปิดให้ดู โอ้ย งามเนาะ
แม่นครับผม
พี่
โอ้เป็นขาใหญ่ๆ
จ้า ขาใหญ่มาก พี่พี่พี่ นี่ โอ้ยขา ปาด แหงคักขานี่ ขานี่คือคักแต่ขานี่พี่ ขานี่ก็คัก ดูน่ะ โอ้ย งามเนาะ มาอยู่เห็นหอยพี่น้องเพิ่นเคลียร์จ้ะ เก็บจ้า มีแต่ขาตุกปุกเลย ป่านี้เขาบ่ค่อยหูมองปานใดเนาะมองเห็น
ครับผม
ผึ่งแดงค่ะ แต่ป่าน้องจองของแม่น
อันนี้แล้วก็บ่เคยเก็บนำ
จ้ะ
ไอ้นี่
ไปเก็บแต่อยู่ภูสองตาเนาะ
แม่นครับผม
ภูสูงจ้ะ
สองตาเป็นก็ว่าแห้งๆพี่น้อง
ก็เอาได้ไปสูนเพิ่นน่ะ งามแฮง เอาตัวได้ก่อน
ข้างในก่อน
เอ้ย เอ้ย
ขาก็บ่ถือเจาะพี่น้อง
ตัวน่ะ
อัน
งามเนาะ งามคักจ้ะพี่ สอง อุ้ย ติดติด โอ้
หมดหมดเลย
หมวกเพิ่นน่ะล่ะค่ะ นี่ ใส่หมวกไว้ งามจ้ะ เห็ดผึ้งเหลืองจ้า เห็นแต่หอยเพิ่นเคลียร์ แกงแซ่บแท้เด้อนี่ โอ้ ในรูปนี้มีแต่เห็ดผึ้งเนาะแต่กล่องเนาะ
แม่นครับผม
ย่างแดงขาลายบ่ทันได้เห็น
แต่ตะกล่องดำทองของท่านนี้
อุ้ยดอกนี้คันแม่นเพิ่นใหญ่เขาก็สิเก็บไปแล้วล่ะ อันนี้หัวเพิ่นซุบลงดิน พี่ดอกหนึงจ้ะ นี่ จ้า ผึ้งเหลืองเด้อจ้า แล้วก็แดงขาลายอยู่ข้างใน แดงขาลายไปแล้วคือเพิ่นที่โตนแต่ตะกล่อง โอ้ย
แท้
จ้ะ กิน ดอกนี้งามอยู่ สมบูรณ์แบบอยู่เนาะ
นี่ครับผม ตอนนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งไม้เห็ดผึ้งเหลืองครับผม
เราเบิ่งเจอไปแท้
ไปไหนไปไหน ทางไหนทางไหนสองดอก
บุ้ยอีหลี
ดอกไงหนึ่ง มันแสดงว่าพี่น้องมันมาหาก่อนนี่เดี๋ยวมันจะหอยเขีย
แม่นเอาเก็บภาพเอาไปไกลๆเฮาก็เก็บภาพเอาเลย
นี่พี่น้อง
งามเนาะ
นี่ครับผม
เก็บเลยเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ
สองดอกคือบอกเป็นไทยนี่
ชึบนะอุ้ยดอกแหนนดีแฮงเด้นี่ มันก็เหลือง เอ้า นี่ดิ เห็นแต่ขา นั่น
ครับ ครับ เพิ่นได้ใหญ่อยู่นี่
นี่ มองเพิ่นดอกใหญ่ เพิ่นก็ใหญ่เนาะ
สองดอก
จ้า อุ้ย เสือเพิ่นเบิ่ง
กำลังเดิน
จ้ะ ถ้าบ่แห้งก่อน
แม่น ถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ยเดินต่อ
ครับพี่น้อง ตา อัปเดตตา นั่น
มีแต่เห็ด
เต็มตาหน่อยแล้วเนาะ มีแต่เห็ดผึ้ง
แต่ดอกใหญ่ๆ
แซ่บๆ แม่นจ้ะ ไปไปดูนำกันอีกจ้า
ครับ ครับผม มาครับพี่น้อง
มา มา แดงขาลายบาดนี่ นี่ อันนี้ก่อน ใกล้ๆ กันเนาะ
แม่นครับ
ห่ม เหมือนเห็ดละโงกบ่จัก ถอดแน่เด้อ นอนถาเลย ยืนเมื่อยแล้วเพิ่นน่ะ แต่งามๆ จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวเอาสองดอก เอาจ้ะ งามบ่ งามแฮงจ้ะ นี่เด้อ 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 สองดอก สองดอก มา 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 วิ่งใส่เลย อันน่ะ เหลือเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นครับผม
หลายคนเพิ่นก็เข้ามาอยู่ได้นี่มา แดงคราม เอานี่ก่อนเด้อ มีอีหยังให้เบิ่ง มีอะไรให้ดู เห็ดบดดินจ้า ถ่ายภาพมาจากกล้องจักหน่อย พอได้ไปสู่เพิ่นแหน่ กำลังหน่อยๆ เนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นลอกออกจ้ะ เก็บเอาดอกใหญ่เพิ่น อุ้ย
แต่กล้องบ่ทันได้ถ่ายรูปอยู่นี่
บ่ ประมาณนี้ค่ะ เก็บเลยว่าเป็นหยังดอก
ดอก
ที่เหลือเห็นนี่ นี่ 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 มือทับอยู่นี่ เปิดขึ้นเบิ่งน่ะ ดอกใหญ่บ่ โอ้ย บ่ทันใหญ่
สีอยู่นะ
จ้ะ ที่มาแดงขาลายขาวๆ ดอก
เห็นสองดอกเลย
นี่ นี่
แม่น เป็นเลย ดอกหนึ่ง เอาได้บ่
อุ้ย
มันเป็นเสือ
เป็นเสือซะเนาะ
แม่นครับผม
เอาได้อยู่ได้ละดอกมันแข็ง บ่ทันใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
นี่ พี่ พี่ นี่ ดอกใหญ่เพิ่น มื้ออื่นสิเห็นหลายกว่านี้อยู่บ่จ๊ะ
แม่นครับผม
ทางยางเลยเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นน่ะ ขมขาลายนี่แม่ จังแม่นเนาะ ที่เฮาเก็บอยู่ตั้งแต่นั้น
ทีนี้ขาลายต้องเริ่มออกเลยนี่ มันก็เริ่มออกเพิ่นของเพิ่นแล้วนะ
ออกพร้อมกันนี่ เห็ดผึ้งแดงขาลายขมกับบ่ขม พี่ หนึ่งดอกจ้า อุ๊ย
ออกอยู่หก
แต่หญ้าอันนี้
หญ้าขาวเปล่า
แม่น
คมๆ อยู่พี่น้อง
อุ้ย ว่ามันมีด อ๋อ อุ้ย ออกแต่บ่หึงล่ะ
ดอกเถาเพิ่นเนี่ย
ลูกเพิ่นก็มีนี่เห็นบ่ อ่อนๆ เนาะ ผึ้งข้าวคำ คืองามแท้ แกงหอมหอมเด้อจ้ะ งามจัง ใช่ล่ะ
ออกนำข้างทาง
จ้ะ ข้างทางย่างกลับมาโลด ขางาม
เบิ่งแล้ว
ฮะ
ใต้ตอง
โอ้ เหลือแต่ของเพิ่นกิน ชึบ อุ๊ย ข้างหลังค่ะ
สองดอกไม่แห้งงาม
ย่างก็ไปกับหมาเนาะ เพิ่นอยู่ในตองนะ เฮาก็บ่เห็นเพิ่น สีก็คือกันสำนะ ขาลาย บาดนี้ ดอกนี้ออกบ่หลายดอก เพิ่นแห้ง
อันนี้ดอกน้อยเนาะ
พี่ไปอย่าไปสู้เด้อ เบิ่งนะ โอ้โห อันบ่เห็น เอาสองดอกตัวนี้
สองดอก
โอ้ ขาตัวหนึ่งมาพี่
เกี่ยวกัน
ขาตัวหนึ่งไปพุ่นนี่ เกี่ยวกันเลยเนาะ
เกี่ยวกันเลย
แต่ว่างามๆ อยู่เนาะ อันนี้ค่ะ มาเลาะแดงสีก่อนสิกลับเนาะ มอๆ ทางเมือ เอ้ย ขาด ได้ดอกหนึ่งพูน อยู่ในดงต้นดวน
พี่น้อง ตอนนี้ก็ ให้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอดไม้เห็ดผึ้งแดงซี่ครับพี่น้อง เลาะเล็มเบิ่งครับผม
เริ่มที่เหยียบบนนี่ดอกนึงก็ได้
ใช่
หาอย่างแห้งเนาะ
แม่นครับผม
แดงสี่ออกก้อนหมูก็ไหวแล้วจ้ะ
เริ่มไหวแล้วครับผมว่าเป็นนี่แทนเพิ่นออกนับรวมกันจะเป็นมือที่7แล้วครับผม ตอนนี้เขาก็มาฮอด ทาง ไก่สิออกมาแล้วเนาะแม่น
สีงามแห้งจ้ะ
ก็ย่างเลาะเบิ่งสักก่อนครับพี่น้อง
หอนคักหอนคัก
เห็ดเฮาก็มาแน่แล้วล่ะครับผม ได้บางตาหน่อยแล้วล่ะ
แต่ว่าในตาใหญ่ก็มี
ตาใหญ่มีเห็ด
สิเอาออกจากตาหน่อยเลี้ยงสวยๆใส่ตาใหญ่น่าสิเต็มเนาะ
ใส่ตาใหญ่เนาะ แม่นครับผม
เอามาวาง
พอหาเห็ดละโงกก็บ่พอเห็ดละโงกคือเพิ่นเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ก็ต้องหอคิวเฮา
<laughs> มาแท้มามันนะครับพี่น้อง ร่างไปบ่ถึกบอนก็ บ่เห็นนะแม่น้อยเนาะ
จ้า
บ่ได้ออกทั่วคือ จังสุหลอบครับผม
กินหมึกย่างค่ะ
ย่างปลาครับพี่น้อง อากาศวันนี้ก็ร้อนครับพี่น้อง
แก้เมื่อย
ฝนก็บ่ตก ตกแต่บ้านไกลๆนะแม่น้อยเนาะ
จ้า
แม่ครับพี่น้องทาลุงกันต่อครับผม ก็หาสิพอเฮ็ดอีกวันนะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า
ครับพี่น้อง
มานั่งพักเซามีแห้งเนาะ
แม่ครับผม
เก็บเห็ดออกจากตานำจ้ะเปลี่ยนใส่ตาใหญ่เพราะว่าตาหน่อย
เปลี่ยนใส่กระตาครับพี่น้อง ตาหน่อยเต็มแล้วครับ
เต็มจ้ะเบิ่ง
วันนี้ก็สิมีแต่เป็นเห็ด
เห็ด ผึ้งข้าว
ผึ้งนะแม่น้อยเนาะ
แม่นมีแต่เห็ดแซ่บๆมื้อนี้นี่อย่างเช่นนี่
เห็ดผึ้งเขาครับ
เห็ดผึ้งเขานี่จ้ะ นำหาจนว่า
วันนี้เห็ดเฮามีจักชนิดไม่น้อย แต่ว่าไปพอได้ปีนี้ได้เก็บน้ำเขาแล้วก็คือเห็ดอันนี้
เห็ด ผึ้งแดงข้ามเนาะ
นี่ แม่ครับผม
เห็ดผึ้งแดงข้ามเห็ดผึ้งแดงข้ามเห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งขมขาลายแดงขาลาย เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเขา7-8ชนิด
แม่นครับผม
ยังเห็ดละโงก
เพิ่นได้เก็บน้ำเพิ่นครับผม
บ่ทันได้หอดคิวบ่
เห็ดผึ้งแดงเสียก็ได้เก็บแต่ว่าบ่หลายครับพี่น้อง
แดงซี่เขาบ่ได้หาเลยเนาะ
แม่นครับผมเฮาขึ้นไปเทิงก่อนครับผม
จ้ะขึ้นไปป่าเทิงก่อนจ้ะขึ้นไปหานี่
นี่ ก็เห็ดผึ้งกันอีกพี่น้องเห็ดผึ้งเขา
เพิ่งเขา ใหญ่
แม่นครับผม
เขาสีขาว
ว่าบ่แม่นเก่าชนิดพุ่นว่าพี่น้อยบัดนี้
อ๋ออันเดียวกัน แม่นก็ถือว่าอยู่ในตระกูลเขาคือกัน
แม่นครับผมแต่ว่าเพิ่นสิมีหลายเขาเนาะ
เขาเจ้า <laughs> สีขาว
อันนี้จะเป็นเขายังก็ไม่ได้เขาเอิ้นเขาหัวยองเนาะ
แม่แต่เพิ่งข้าวหัวหยอง โบวี
อันนี้ เห็ดผึ้งเขาใหญ่มั้ง
แม่นเขาเจ้า
เขาเจ้า
นี่แดงขาลายเฮาสุปีนี่สิได้หลายกว่านี้อยู่ปีนี้เพิ่น
เอ้ย บ่ทันได้แม่นครับผม
บ่ทันออกคักจ้ะเป็นรอบแรกนำล่ะแม่น้อยว่าแห้งนำเนาะ
แม่นถ้าฝนตกมาใส่นี่รับรองขึ้นงามครับพี่น้อง
แม่นถ้ารุ่นรอบสองจะเฮ็ดละโงกคือกันเฮ้ยนี่เด้ชนิดที่10 เห็ดบดดิน
เห็ดบด
นี่
รวมๆวันนี้เราเก็บเห็ดทั้งหมด10ชนิด
นี่ นี่ สวยบ่ล่ะ โอ้ย ผม
วันนี้
มีสิทธิ์ลุ้นอยู่อีก 2-3 มื้อเนาะตากล้องเนาะเห็ดบดดินเฮา
แม่นครับ วันนี้ยังไม่ได้พอทีมนะครับพี่น้อง
ทีมงานเฮา
เมื่อหมดเราไปจัก
เมื่อหมดแล้วล่ะ เด้ได้ยินเสียงรถอยู่นี่เสียงรถพอบนตีบ่จ๊ะ
เสาก็มานำกันไม่เป็นไรเนาะ
จ้ะ
ก็แยกกันหาพี่น้องว่าเห็ดเพิ่นเริ่มบ่ายเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็จะไปนำกลกันก็คือการบ่ได้เฮ็ดครับผม
ผู้หนึ่งก็มีไม้หนึ่งอีกผู้หนึ่งก็มีไม้หนึ่ง
แม่นครับผม ของก็มีหน่อยสิก็มีไม้ของเจ้าของอยู่นะไม่น้อยเนาะ
จ้า
ครับพี่น้องเดี๋ยวที่ถาเบิ่งตอนเฮาใส่ตาแล้วเนาะ
สรุปผลงานเนาะ
แม่นครับผม
มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้า เต็มตาคือเก่าเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยมื้อนี้เห็ด8-9ชนิดจ้ะ
มีแต่เห็ดเผิงมาเลยเนาะ
จ้ะเห็ดผึ่งข้ามเห็ดผึ่งเขาแดงขาลายเห็ดผึ่งเหลือง แล้วก็เห็ดบดดินเฮาก็ได้เนาะแล้วก็
แม่นครับผม
มีเห็ดผึ่งขมขาลายอยู่ทางใต้จ้ะผลงานของเราวันนี้มันสุดยอดคือเก่าเนาะแต่ว่าก็หาจนว่าเด้อจ้ะเห็ดก็
แม่นครับผม เริ่มไหม้แล้วครับพี่น้อง
เห็ดเริ่มว่าเห็ดออกเป็นบางหม่องเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับเพราะว่าฝนเพิ่นบ่ตกลงมาเลยตั้งแต่
ดินเริ่มแห้งจ้ะ
ตั้งแต่มือก่อนมือเฮามาเก็บเนี่ยตกกันนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะมือเฮาเก็บเห็ดเผิงแดงสีในมือที่สองนะเพิ่นตก
แม่น
หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่ตกเลยบัดนี้
ว่ามันยังนับมากก็หามือเลยที่บ่ตก
แม่นจ้ะเห็ดละโงกก็นำหาอยู่แต่ว่าบ่ทันเห็นคือหมู่เพิ่นเนาะตะกองเนาะอ่ะมื้ออื่นอาจสิเป็นคิวของเฮาก็ได้เนาะ
แม่นครับผมบ่ทันเป็นมือของเฮานะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้ะก็สิได้พากลับบ้านจ้ามิวน้อยพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะตะกอง
แม่นครับผม
พิกัดของเฮาก็มาป่าได้ตะกอง
ป่าบ้านสังหอมครับผมตำบลนาคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับผม
จ้าก็มาป่าบ้านสังหอมป่าเก่าเนาะ
แม่นครับ
ป่าน้องเมฆเพิ่นก็ว่าออกอยู่แต่ว่ามิวน้อยก็
บ่ค่อยหูป่าทางพุ่นเนาะ
บ่ทันได้ไปจ้ะป่าน้องจองก็บ่ทันได้ไปเลาะเบิ่งอยู่จ้ะ
แม่นครับผม
ย่านบ่ออกแล้วย่านไปเสียเที่ยวซื่อๆเนาะ
แม่นครับผม มาเก็บก่อนเพิ่นออกก่อนหมู่นี่แหละครับพี่น้อง
กับพอได้เก็บจ้ะถ้าลุ้นกันเบิ่งว่าต่อไปนี่สิมีเห็ดหยังออกให้เฮาเก็บเพราะว่าดินเริ่มแห้งแล้วตะกองเนาะ
แม่นครับผมฝนบ่ตกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะป่าบ้านสังหอมนี่ที่มิวน้อยมาเก็บนี่ก็ได้เป็นบางหม่องเด้อจ้ะ
แม่นครับผมทั้งเทิงก็บ่ปานใด
ออกเป็นบางดอนเนาะบางดอนก็บ่ออกบางดอนก็ออกแค่เห็ดเผิงข้ามบางดอนก็ออกแต่เห็ดเผิงเขาแต่เห็ดเผิงเขานี่เพิ่นสิอยู่พุ่นโซนทางๆสูงๆ
แม่นครับ สูงๆทางขึ้นไปพูนนั้นไม่หน่อยเนาะ
น้ำปลาสีน้ำปลาอันนี้บ่มีหรอกจ้ะก็ถือว่าหมานจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จึงได้กะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะมิวหน่อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เขามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
แม่ๆทักสอบถามเข้ามาในเพจของหมิวน้อยว่าอยากได้เห็ด หมิวน้อยก็อยากขายให้อยู่เด้อ แต่ว่า
คิวเต็มแล้วไม่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นออกบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
ก็ได้ผู้เพิ่นสั่งจองมา
ก่อน
ผู้ใดที่บ่ได้หมิวน้อยก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ เอาไว้เป็นรอบหน้าเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าเห็ดหาบ่ทันเลยจ้ะ รอให้เพิ่นออกหลายๆก็น่าสิได้ทั่วทุกท่านอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับผม เห็ดเพิ่นบ่ทันบูมนำไม่ได้เนาะ
แม่นจ้า อันนี้เป็นแค่รอบแรกจ้ะ ถ้าลุ้นนำกันอีกนี่ ฝนมานี่ รอบสองนี่สิมีหลายเนาะตากล้อง
แม่นครับผม
จ้า ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาอุดหนุนเนาะ
แม่นครับผม
ไป มื้อนี้ก็กลับบ้านกันจ้า
กลับบ้านกันครับผม